สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมกับพ่อใหญ่หลังจากที่ว่ามื้อเช้านี้ตามหาบักเสือขาวจนว่าเบิดแห้งออนล่าพี่น้องมื้อนี้หลังจากที่ว่าเมื่อยแล้วเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
ก็เลยพาอีล่างล่ามาฉลอง200,000 sub อยู่น้ำตกว่ากันว่าใหญ่แห้งพี่น้อง
พ่อใหญ่แล้วว่า
สิ่
สิพา
งที่คิดกับสิ่งที่เป็นจริงมันบ่คือกันเด้พี่น้อง
ไปเที่ยวน้ำตกพะนะพ่อใหญ่แล้วว่าฉลอง200,000
เออ
sub ของเฮา
เออ
เสียนนท์แล้วพาไปเปิดคฤหาสน์หรูเนาะมีหอดสระว่ายนงว่ายน้ำเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ เออ
โอ้ย200,000 sub ของเฮาแม่พ่อใหญ่
เออ
น้ำตกพี่น้อง
ซ่าอย่างเมื่อเช้ากูไปหาเสียสู้เสียบคืออย่างนี้
ไปหยัง
เอากูย่านน้ำป้าไหลหลากอีหยังประมาณนี้แล้วกูว่าย่านน้ำไหลย่านมันจมน้ำพี่เต็มมายาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ดอก
เตรียมสิมาเล่นน้ำตกกันบ่
น้ำตกข่อยพี่น้อง
เอาขาจุ่มกับบ่เปียก
กูว่ามันเหี่ยวจักรจันทร์เออว่าหันนี่ ย่างกายไปไกลมา
จังไหนพ่อใหญ่
น้ำหาพ้นเสียขาวบ่มีอีหลีมื้อนี้
บ่มีเห็นบ่
เออ
โอ้ถ้าแม่นพ่อเสียขาวนี่แม่น
เอ้ยใส่เหนียวเลยปักโลดแล้วเมื่อคืนนี้สดสดร้อนร้อน
จังได
หลังจากที่ว่าทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่ LG ระยองเนาะ
ค่ะ
โอ้ยนางเอ้ยกลับมาเบิด700กว่ากิโล
เป็นยังไงพ่อใหญ่ แม่น
เมื่อยแอแลอุ้งอิงเนี่ยมาฮอดบ้านแลนหายแบ่น้อยเลย
แม่น
เพิ่นไปให้กำลังใจน้องเพิ่น
ค่ะ
บอยศิริชัยพี่น้อง
อ๋อ
ซึ่งเมื่อคืนนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ค่ะ
บอยศิริชัยพ่อใหญ่ก็เป็น FC แฟนคลับอยู่เด้
ค่ะ
เพราะว่าน้องนี่พ่อใหญ่ก็ติดตามมาตะโดนแล้วล่ะบอยศิริชัยใจเกินร้อยเนาะ
ค่ะ
คำเว้าคำจาการว่างโตอหย่างน้องดีเบิด
น่ารักพระเอกบอย
แล้ว แมนช่วงที่ว่าบอสโจกำลังคุยกันกับบอยศิริชัย
ค่ะ
เพิ่นพูดคุยกันอยู่ขอบคุณเลยอ้ายหลายๆมาให้กำลังใจจังซี่
ค่ะ
วิดีโอคอลมาตั้งแต่สีเกต
อืม
มาตั้งแต่งาน ขาวดำ
ผู้ใด
อุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี่ไปงานขาวดำ
อ๋ออุ๋งอิงอุ๋งอิงวิดีโอคอลมา
แมนไปงานขาวดำของปู
อืม
พอของอาจารย์ต่ำนครินทร์
อ๋อเออเห็นอาจารย์ตั้มนครินทร์เพิ่นโพสต์อยู่ก็ขอแสดงความเสียใจนำนะคะกับทางครอบครัวของอาจารย์ตั้มนครินทร์ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นครูผู้แรกของน้องอุ๋งอิงซะพ่อใหญ่เนาะ
พันไทย อืม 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 แต่ว่าสิเป็นพอฮือแม่นปูกับบ่ฮู้ได้ว่าแต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าปู
ปูปูปูค่ะ
นั่นล่ะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ค่ะ
นั่นล่ะบัดที่นี่นั่งเลยวิดีโอคอลมา
ค่ะ
อยากพ่ออยากเว้ากับไอ้บอย
อ๋อ
ศิริชัย
ค่ะ
กลายเป็นว่าสองคนที่มีกระแสดังเปรี้ยงปังตอนนี้ของประเทศไทยในวงการหมอลำมาเว้ากันพี่น้องบอยศิริชัยก็เป็นตาฮัก
ค่ะ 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 ค่ะ
บอกว่าใส่คำเว้าว่า อ้ายสอนน้อง
ค่ะ
จำเอาเด้ออุ๋งอิงเอ้ยสิ่งที่ไอ้บอยศิริชัยเพิ่นบอกเพิ่นสอนเนาะเพิ่นอยู่ในวงการนี้มาก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นบอกว่าจังไดหูจักบ่นาง
วางได้พ่อใหญ่
อีหล่าเอ้ยตั้งใจเฮ็ดเอาเด้อ
อืม
อุ๋งอิงนี่อีหล่านี่บ่แม่นว่าสิได้มาเป็นจังซี่เบิดคู่คนเด้ล่ะ
อืมโอ้บอกมาหอนี่ข่อยน้ำตาไหลพ่อใหญ่
แม่นหลายๆคนขนชิงขนลุก
อืม
หลายๆคน พยายามสิมาอยู่จุดเดียวกันกับน้องอุ๋งอิงนี่
ค่ะ
บางคนเสียงดี
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าเสียงดี
เสียงดีหน้าตาดี
หน้าตาดี
ค่ะ
ก็ยังบ่ได้มายืนในจุดนี้
ค่ะ
แต่ว่าอีหล่าอุ๋งอิง ถือว่าเป็นหนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน
แม่น
ที่ได้มายืนอยู่จุดนี้
ข่อยจังบ่รู้สึกเสียใจพ่อใหญ่ที่ก่อนหน้านี้ที่ข่อยเคยเฮ็ดคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ
อืม
ตั้งแต่มื้อแรกที่น้องมาออดิชั่นเลยข่อยเฮ็ดแล้วก็ข่อยเว้าตลอดเลยว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ข่อยบ่รู้สึกว่าข่อยเว้าผิดเลยเด้
อืม อืม
แม่นผู้ใดสิมีคนมาว่าให้ข่อยก็สร้างว่ามหัศจรรย์จังใดฮอได้อยู่บ่ข่อยก็บ่เสียใจเพราะว่าข่อยก็ยังยืนยันว่าน้องคือคนมหัศจรรย์
อืม อืม
มันบ่ได้เกิดขึ้นกับคน ทั่วๆไปได้ง่ายๆ
นี่คือ
แม่นบ่พ่อใหญ่
คำจำกัดความของคำว่ามหัศจรรย์
ค่ะ
เพราะว่ามีคนออกมาคอมเมนต์นี่หรือพี่น้องว่า
ค่ะ
มหัศจรรย์มองใดบ่เห็นว่ามหัศจรรย์เลยหอได้อยู่บ่ ถ้าเจ้าคิดว่าขันหอได้แล้วมหัศจรรย์เจ้าไปการบินไทย
จัง
รักคุณเท่าฟ้า <laughs> ไปบอกเลย เจ้าสิได้มีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นเกือบทุกนาที ทุก10 นาทีเครื่องบินออกตลอดพี่น้องเว้นเว้นเว้น
มหัศจรรย์ตลอดเลยเนาะ
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เจ้าตามหา
ค่ะ ค่ะ
นี่หอได้ของแท้
ค่ะ
หอเวินเวินพร้อม
เอาละที่นี่มาบอกเรื่องพระเอกบอยกับบอสโจพอกัน
โอ้ยบอกของขึ้น
โอ้ยเห็นแล้ว
อืม
เป็นภาพที่อบอุ่นใจ
อืม
นี่ล่ะเพิ่นว่ามิตรภาพในวงการหมอลำ
อืมอืม
คนในวงการหมอลำบ่เคยถิ่มกันพ่อใหญ่
คนในวงการหมอลำบ่เคยทะเลาะบ่แหว่งกันเพราะปานใดดอกที่จริงแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถือคนนี่ล่ะปลุกปั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะบัดที่นี่ ก็ว่าไอ้บอยศิริชัยก็ว่าโอ้ยขอบคุณเด้ออ้ายเด้อ ที่มาให้กำลังใจน้องกำลังใจนุง
ค่ะ
ตอนนี้บ่เป็นธรรมดาแล้วกระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องยอมรับอีหลีพี่น้องบอยศิริชัยเพิ่นเว้าเลยเด้
แมน
สุดยอดสุดปังอีหลีเสียงเพิ่นออกแหบจะน้อยเนาะสุดยอดสุดปังอีหลีเด้อ้าย
เสียงเราบ่ค่อยมีเสียงเราบ่ค่อยมีพระเอกบอยเราเฮ็ดงานหนัก
งานหลายคือกันบอยศิริชัย
ค่ะ ค่ะ
เจ้าจะเป็นคักเป็นแน่เนาะ
อืม
โอ้ยรวยคักรวยแน่
อืม
บอสโจวางได้โอ้ยบอสสู้โตดอก บอย นี่จังเป็นหมอลำหมื่นล้านพันล้านคุณว่าเป็นจังใดจักโรงแรม
อืมอืม อืม
โรงแรมอยู่ขามเลี้ยงถ้าผู้ใดไกลไปไกลมา โรงแรมเพิ่นโรงแรมบอยศิริชัยเด้อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังมี ไผอยากได้บ้าน อยาก
เฮ็ดบ้านพร้อม
เฮ็ดบ้านจัดสรรราคาเริ่มต้นที่ล้านนิดๆว่ากันว่าจังสันแล้วมีผลิตภัณฑ์
อ่อนซ่อน
บอสแคร์
แม่น
นี่หมอลำ
นี่ล่ะสู้กับเพิ่นสู้เพิ่นซนมาอีหลีเด้บ่ว่าสิเป็นบอสโจหรือว่าพระเอกบอยศิริชัย
อืม อืม อืม
เพิ่นดูเพิ่นสู้เพิ่นซนเพิ่นจังมีพ่อใหญ่
อืม แล้วถามแน่หลายๆคนที่ว่าโอ้ยหมอลำอาชีพเต็มกินล่ำกินคู่มือนี่พี่น้อง หมอลำ จบปริญญาตรีจบปริญญาโท
โกอินเตอร์แมน
จบปริญญาเอกมีเยอะแยะ
เฮาสิเห็นว่าถ้าเฮานำเสนอข่าวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
บ่ว่าสิเป็นศิลปินผู้ใดที่ขึ้นกับวงหมอลำวงใดเบิ่งดีกรีของแต่ละคนบ่ธรรมดาจบปริญญาตรีบางคนจบฮอดแพทย์ฮอดหมอพ่อใหญ่แต่ว่าผันตัวมาเป็นหมอลำก็มี
แมน ถูกต้องจังบอยศิริชัยจังซี่อาจสิบ่ได้เรียนสูง
อืม
แต่ว่าคนเรียนสูงๆหลายๆคนกลับไปเป็นลูกน้องคนก็เยอะแยะเด้
แมน
แต่ว่าบอยศิริชัยนี่ เป็นบอสแล้ว
ค่ะ
สมกับผลิตภัณฑ์สมกับโรงแรมเพิ่นบอสแคร์บอสบอยเอียงประมาณนี้ บอยโฮมเห็นบ่
ค่ะค่ะ
สุดยอดอีหลีบอสบอยศิริชัยแล้ว สองคนนี่ อุ๋งอิงกับพ่ออุ๋งอิง เห็นไอ้บอยเมื่อคืนนี่เพิ่นดีใจเพิ่นยิ้ม
อืม อืม
เพิ่นมีความสุขพ่อขออนุญาตแคปไอ้แคปหน้าจอเด้อ เพิ่นแคปแล้วเพิ่นแคปบ่ได้อันพอเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวพอแคปให้อันบอสโจกับพ่อบอสโจเด้
อืม
อันเดี๋ยวพอแคปให้แคปแล้วไปกดปิดมาดิแป๊บโหลดเรียบร้อยอ๋อเดี๋ยวเอาไหม
อืม อืม อืม
แต่ว่าก็ได้คือเก่านั่นล่ะ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กันนี่ถือว่าเป็นสอง
สองผู้นำ
หมอลำที่
สองผู้นำของวงหมอลำถือว่า
ดาวรุ่ง
กระแสแมนกระแสกำลังมาแห้งทั้งคู่
พุ่งแรงแซงทุกโค้ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
พระเอกบอยนี่ก็แฟนคลับเพิ่นหลายหมอลำใจเกินร้อยแฟนคลับเพิ่นก็หลายเด้
อืม อืม
สุดยอดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมน
ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคน
อืมอืม
ก่อนหน้านี้ผู้ใดก็สิจำได้อยู่ดอกว่าสำหรับแอนอรดีนี่เพิ่นเคยอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนที่เพิ่นสิลงมาผันตัวมาเป็นอิสระวงหมอลำสุดท้ายที่แอนอรดีเพิ่นอยู่ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจนี่แหละพี่น้อง
อืมอืม อืม อืม
แล้วจำได้บ่มือที่เพิ่นประกาศลงน่ะเพิ่นไปร้องเพลงน่ะโอ้ข่อยน้ำตาไหลน้ำเพิ่น
อืม อืม
คือว่าเป็นการลงที่สวยงามสำหรับแอนอรดีลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนั้นพ่อใหญ่
ศิลปินลงสวยงาม
ค่ะ
ผู้เจ้าของวงก็บ่ได้อีหยังมากมาย
ค่ะ
ลงก็คือลงขึ้นคือขึ้น
คือว่าเปิดโอกาสให้
เออ
เพิ่นเติบโตในสายงานวันเถาะค่ะ
แต่ว่าบรรดา FC แฟนคลับพากันปลูกกันปันแต่ว่านี่บอกไว้เลยว่ามัน
ค่ะ
FC แฟนคลับสาวน้อยดอก
ค่ะ
เป็นตัวป่วนเขามาป่วนบารมีโอกาสมู่นี่ที่เขามาซบช่องคือปอบนี่ไหมพี่น้องผู้ใดร่างกายอ่อนแอเพื่อสิ
ค่ะ
เข้ามาเลย
อืมอืม
ฉะนั้นเอาเป็นกำลังใจให้บ่ว่าสิเป็นบอสบอยศิริชัย
ค่ะ
บอสโจยมนินบอสโจก็ทำงานหนัก
ค่ะ แมนค่ะ
หามรุ่งหามค่ำ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งพยายเชื่อว่าบ่แม่นย้อนโตของเพิ่นเองดอกหมายถึงว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพื่อโตของเพิ่นเองเต็ม 100%
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดเพื่อบุคลากรเพื่อคนรอบข้างของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นบอกไว้แล้วว่าเพิ่นบ่ขอรวยไปผู้เดียว
ค่ะ
ขอให้พ่อมีพ่อกินแต่ว่าไปด้วยกันหลายๆคนจังซี่ดีกว่า
โอ้เห็นเพิ่นรายได้หลายๆรายจ่ายเพิ่นก็แฮงหลายเด้พ่อใหญ่ตั้งแต่เห็นบ่เดินทางกลับจากภาคตะวันออกกับภาคอีสานนี่เนาะ
แมน อืมอืม
เป็นระยะทาง700กว่ากิโลพี่น้องน้ำมันก็เพิ่นว่าอยู่เห็นเพิ่นโพสต์อยู่
อืม อืม
อันน้ำมันน่ะสดเอาสดเอาไหม
อืม
รถจะว่าจะคันหั่นนี่รายจ่ายเพิ่นก็หลายคือกันใส่สีค่าแห้งเนาะบุคลากรในวงในทีมของเพิ่น ก็สู้ๆนั่นล่ะเป็นกำลังใจให้
แม่น
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และฝากไปถึงบุคลากรแล้วก็ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่นำแน่
ค่ะ
ตอนนี้กำลังหาเงินอยู่
ไปหยัง
ซื้อเครื่องซักผ้ากูบ่ไหวมือกูซอยเบิดแล้ว แฟบกัดพี่น้องอีหลี อันแฟบซื่อๆพ่อใหญ่ก็บ่ว่าปานใดดอก อันบัดยามมันนั่นแม่อันเสียเพิ่นถือยางกล้วยยางหยังอันหนีตำรวจตำราเข้าไปในป่ากล้วยป่าหยังแม่ เออจะเป็นไปหูดอีหยังมาแน่พี่น้องเอ้ยเจ้าบักยาเปิดจักกันยางกล้วย บัดที่นี่เอามาให้ข่อยยองนะ
ขาดกระพองกันติ
เออมือข่อย
ขาดแค่เงียบติ
บัดนี้กัดเล็บกัดหยังข่อยอาจังซั่นล่ะล่ะเว้าหลายยายห้างขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับของใจเกินร้อย
ค่ะ
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง หวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจหวัง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อวันที่ 1 เมษายนแล้วจะโศกจะหมานของไผมันเพิ่นว่าเฮ็ดบุญมาร่วมกัน86
ค่ะ ค่ะ
ซ้ำนี่เนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปแต่เพียงซ้ำนี่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ